สวัสดีค่ะ เจี๊ยบ Vanda Vshape จากซูริกสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เจี๊ยบดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสนำเสนอ การสอนนวดยกกระชับปรับรูปหน้า ลบรอยย่น เหนียงยาน หน้าได้รูป Vshape คืนความสวยวัยสาวให้สู่ผิวคุณคุณ ในสไตล์รูปแบบออนไลน์ค่ะ Lifting Up Online Course คุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองที่บ้าน เพื่อเป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย หรือจัดเวลามาเรียนด้วยตัวเองกับเจี๊ยบได้ที่สตูดิโอในซูริกค่ะ หลักสูตรการสอนของเราแบ่งเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และมีการทดสอบน้ำหนักมือ เพื่อคงคุณภาพของการนวดยกกระชับให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในส่วนของทฤษฎี เราจะเริ่มต้นเรียนที่โครงสร้างของผิวหนัง มัดกล้ามเนื้อบนผิวหน้าของเราเพื่อการนวดยกกระชับที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และระบบโครงสร้างน้ำเหลืองของผิวหน้าเพื่อความกระจ่างใส ในส่วนของภาคปฏิบัติ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การเก็บผม การใช้ฟองน้ำ การล้าง นวด พอก และขั้นตอนการเตรียมหน้าเพื่อการนวดยกกระชับในระดับต่อไป สุดยอดไหมคะ ยังไม่จบนะคะ การนวดยกกระชับของเรา เราจะมีรูปแบบการสอนอยู่สองรูปแบบคือ หนึ่ง การเคาะที่คุณคุณน่าจะรู้จักดี เพื่อการยกกระชับปรับรูปหน้า แล้วก็ สอง การนวดที่เน้นน้ำหนักมือไปที่การทำงานกับมัดกล้ามเนื้อ เพื่อการนวดยกกระชับ ผิวกระจ่างเต่งตึง อย่างที่คุณคุณอยากได้ค่ะ คุณจะมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกับการเรียนที่สถาบันต่างๆในเมืองไทย เมื่อคุณเรียนจบหลักสูตรจากทางเราแล้ว คุณจะได้รับประกาศนียบัตรสองภาษา รับรองจากสถาบันการแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข ยังไม่จบนะคะ เรายังมีออปชั่นเสริมให้กับคุณคุณในคอร์สออนไลน์คือการทำการตลาดแนวใหม่ เพื่อการคืนทุน สอง คุณจะได้อัพท่าฟรีจากการเรียนออนไลน์ค่ะ สาม เป็นพี่เลี้ยงให้ในหนึ่งปีแรกของการเรียน สุดยอดไหมคะ จากประสบการณ์ของเจี๊ยบในการนวดยกกระชับปรับรูปมารูปหน้าที่สวิตเซอร์แลนด์มา สี่ ปี สุดยอดมากค่ะ เจี๊ยบมีลูกค้าชาวไทย ชาวยุโรป แล้วก็ผลการนวดยกกระชับด้วยสองมือ เกิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ ทุกคนชื่นชอบจนตัวเจี๊ยบเองหลายๆท่านให้ฉายาว่านักเคาะขั้นเทพ ค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เจี๊ยบจะถ่ายทอดประสบการณ์กับและวิชาที่เจี๊ยบมีให้กับคุณคุณได้มีโอกาสใช้วิชาชีพนี้ในยุโรปทำงาน หรือว่าที่เมืองไทย เราสามารถเรียนได้ทั่วโลกค่ะ เรามีวิธีที่ทำให้คุณเป็นนักเคาะขั้นเทพได้จริงๆ สนใจสอบถามข้อมูลตามรายละเอียดที่เจี๊ยบให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่รับฟังแล้วก็หวังว่าเราคงมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณ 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 โชคดีค่ะ